พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่ สิบเก้า มกราคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณโจชัวศิลาไนโรบีเคนยาในหัวข้อเรื่องเถาองุ่นที่เกิดผลมาก อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ หนึ่งถึงแปด และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ ห้า เราเป็นเถาองุ่น ท่านทั้งหลายเป็นแขนง ผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในเขา ผู้นั้นก็จะเกิดผลมาก เพราะถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย คุณโจชัวศิลาเป็นพยานว่า
เช้าที่สดใสวันหนึ่ง ผมตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงนกร้อง ผมมองออกไปนอกหน้าต่าง และเห็นว่ากิ่งยาวของต้นสวรสของผมกำลังดึงดูดนกทั้งหลาย ผมนึกถึงพระดำรัสของพระเยซูในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ ห้า และใคร่ครวญข้อนี้ด้วยความตั้งใจ ผมรู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำในจิตใจของผม เพื่อจะเปิดเผยบางสิ่งแก่ผม ผมได้ตระหนักว่าเถาองุ่นในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ ห้า และต้นสวรสของผมมีบางอย่างที่เหมือนกัน ทั้งเถาองุ่นและต้นสวรสมีกิ่งก้านที่คดเคี้ยว และผลเกาะติดอยู่ ต้นไม้เหล่านี้ไม่มีลำต้น จึงใช้วิธีเกาะติดกับวัตถุใกล้เคียงเพื่อค้ำจุน และกิ่งก้านของมันก็งอกงามมาจากเถาเลื้อยเหล่านั้น ในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ ห้า พระเยซูทรงตรัสว่า พระองค์ทรงตอบสนองต่อความต้องการของเรา และทำให้เราเจริญเติบโตขึ้น เพื่อที่จะเจริญเติบโตและเกิดผล ทั้งต้นองุ่นและต้นสวรสต้องอาศัยเถาที่อยู่ตรงกลางที่แข็งแรง และต้องมีการตัดกิ่งเป็นครั้งคราว พระเยซูทรงเป็นเถาองุ่นแท้ของเรา และเมื่อเรายังคงเชื่อมต่อกับพระองค์ เราก็จะเกิดผลมากมาย สิ่งที่เราต้องทำคือ รับและพักสงบในความรักของพระองค์ เช่นเดียวกับสารอาหารของพืชที่ไหลจากเถาไปยังกิ่งของมัน ความรักอันประเสริฐของพระเจ้าก็ไหลจากพระคริสต์มาหาเราเช่นกัน ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้า โดยผ่านธรรมชาติที่พระเจ้าทรงสร้าง และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อการเกิดผลมากเพื่อพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ในเวลาที่ข้าพระองค์ทั้งหลายเข้าสนิทในพระองค์ พระองค์จะทรงคืนสันติสุขและความหวังของข้าพระองค์ทั้งหลาย และเตือนใจข้าพระองค์ทั้งหลายว่า พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลายมากเพียงใด อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ